ครับสวัสดีครับ วิดีโอวันนี้จะถ่ายให้ชมนะครับที่ดินนะครับที่ดินของเรานะครับหนึ่งไร่ ไร่ละสามแสนห้าหมื่นบาทนะครับ มีซ่องแปลงคู่กันนะครับ แปลงนี้ก็ ถมแล้วนะครับเนี่ยลักษณะแบบนี้ถมแล้วนะครับ ประมาณหนึ่งงาน ตรงนี้ก็จะเป็นที่ว่างเปล่าไว้ให้ ปลูกผักปลูกต้นไม้ที่อยู่ ทำอะไรก็ได้นะครับ พืชผักสวนครัวนะครับ ด้านท้ายนะครับ เพื่อนบ้านเยอะเลยนะครับดงไม้บาง ด้านล่างก็จะติดเป็นทุ่งนานะครับ ทุ่งนา เพื่อนบ้านเยอะนะครับ นี่ทิศเหนือของแปลงที่ดินนะครับ นี่คือทิศตะวันออกของแปลงที่ดิน เพื่อนบ้านเยอะนะฮะเพื่อนบ้านเยอะ ทางนี้นะครับ ถนนคอนกรีตนะครับ อยู่ตรงนู้นเลยนะฮะตรงสุด เขต เต้าปักนะครับ ตรงนั้นเลยนะครับ ประมาณร้อยเมตรนะฮะ ถนนดำนะครับ มีคลอง ด้านด้านนู้นนะครับ ก็ประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับ ก็จะมีถนนดำตรงด้านนู้นนะฮะ ที่ดินของเรานะครับ ไม่ผ่านนายหน้านะครับค่ายเอง ที่ดิน ตั้งอยู่ที่หมู่เก้าตำบลสักกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี นะครับพื้นที่ดิน หนึ่งร้อยสี่สิบตารางวาถมแล้วนะครับ ยกแปลงสองแสนบาท หรือจะให้สร้างบ้านนะครับ ไม่เกินเจ็ดสิบตาราง เมตรนะครับ แปดแสนห้านะครับ ได้เลยนะครับทุนท่านใดสนใจที่อยากจะมาอยู่ บรรยากาศดีๆวัยเกษียณ ปลูกผักนะครับทำร้านค้าได้เลยนะครับ แปลงนี้ ทำร้านค้าได้เลย เพื่อนบ้านเยอะนะฮะ ห่างจาก สถานีอนามัยวัดโรงเรียน นะครับ ปากทางนะครับ ประมาณแปดร้อยเมตร เซ็นทรัลเวสเกต นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสองกิโลนะครับ ที่ดินมีน้ำไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงนะครับ ลักษณะแบบนี้เลย ถนนคอนกรีตนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ อยู่ตรงรถนู้นเลยนะครับกำลังแล่นนะฮะ กำลังเทมาถึงนะครับ ทางซ่องฟังเลย อันนี้เพื่อนบ้านเยอะนะครับ เพื่อนบ้านกำลังปลูกสร้างใหม่นะครับ ที่ดินนะครับ มีเพื่อนบ้านเยอะนะครับ ลักษณะแบบนี้ เป็นที่ทุ่งนาทำไร่ทำนานะครับ เดิมทีเป็นดงไม้นะครับ พื้นที่ของเราก็ต่ำกว่าถนนประมาณห้าสิบเซนหกสิบเซนนะครับ ลักษณะแบบนี้เลย นะฮะ น้ำไฟฟ้าอยู่หน้าแปลง จากเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสองกิโล ตัวอำเภอดอนเจดีย์ยี่สิบกิโล ตัวสุพรรณบุรีหกสิบกิโลนะครับ ตลาดโรงเกลือ ตลาดเซเว่นโลตัส ห้างการกินกันใช้นะครับ สิบกิโลนะครับ ตลาดโรงเกลือนะฮะ เดินทางสะดวกสบายนะครับ หน้าวัดหน้าโรงเรียนแปดร้อยเมตร มีร้านค้านะครับ ใช้จ่ายใช้สอยเยอะเลยนะครับของกินของใช้ แค่เพียงแปดร้อยเมตรนะครับ จากที่ดินหน้าแปลงที่ดิน หน้าฟางของแปลงที่ดินนะครับ แปลงนี้หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรนะฮะเออหนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางวา นะครับ หน้ากว้างประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยที่ท่วมแล้ว สองแสนบาทนะครับ ราคานี้ พร้อมราคาค่าหักโอนนะครับ แปลงนี้นะครับสามแสนห้าหมื่นบาท ถ้าขุดถมให้นะครับ ก็ข้ออีกสามหมื่นนะครับ เดี๋ยวจะขุด สระด้านท้ายนะครับ มาถมด้านหน้านะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เรามี ทีมงานแมคโคร ไว้ใช้บริการนะครับ ถมไม่มากนะครับ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับ ถนนขยายซ่องเลนเป็นคอนกรีตนะครับกำลังจะเทคอนกรีตนะครับ สิ้นปีนี้นะครับ ตอนนี้งบหมดนะครับ เดินทางสะดวกสบายนะครับ เชิญมาชมได้เลยนะครับ ที่ดินของเราโอเคนะครับ ที่ดินสวยๆหน้ากว้างประมาณ ห้าสิบ เมตร โอเคนะครับ